เรียนนายกเทศมนตรีตำบลห้วยยอด ดิฉันนางสาวทิพยวรรณ ศรีปรยะ ตำแหน่งบุคลากร 3 ขอนำเสนอวีดีทัศน์ผลงานเพื่อขอเลื่อนระดับและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น จากตำแหน่งบุคลากร 3 เป็นบุคลากร 4 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการเงินและการธนาคาร จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ปัจจุบันกำลังศึกษาระดับปริญญาโท คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติจังหวัดตรัง ประวัติการทำงาน 1 เมษายน 2554 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการพลเรือน ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ สังกัดสำนักส่งเสริมและพัฒนารัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ สำนักงานปลัดกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 1 พฤศจิกายน 2555 ย้ายมาดำรงตำแหน่งบุคลากร 3 งานการเจ้าหน้าที่ สำนักปลัดเทศบาล เทศบาลตำบลห้วยยอด หน้าที่และความรับผิดชอบ 1. ดำเนินการเกี่ยวกับการจัดสอบ เช่น การสอบคัดเลือกพนักงานเทศบาลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหาร คัดเลือกพนักงานเทศบาลให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น 2. ดำเนินการออกคำสั่งเกี่ยวกับการบรรจุแต่งตั้งและอื่นๆที่เกี่ยวกับงานบุคคล 3. รวบรวมรายละเอียดข้อมูลเพื่อชี้แจงเหตุผลในการดำเนินการเรื่องขออนุมัติเกี่ยวกับงานบุคคลให้เป็นไปตามกฎหมาย กฎ ระเบียบ ข้อบังคับ 4. ดำเนินการเรื่องสรรหาพนักงานเทศบาลและพนักงานจ้าง 5. งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผลงานในปีที่ผ่านมา 1. ดำเนินการจัดส่งเงินสมทบประกันสังคมพนักงานจ้างของเทศบาล โดยคำนวณค่าจ้างและเงินสมทบผ่านโปรแกรม SSO Media ของสำนักงานประกันสังคม 2. ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายทะเบียนหลักประกันสุขภาพขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทำหน้าที่บันทึกข้อมูลเกี่ยวกับผู้มีสิทธิ์เบิกจ่ายตรงกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติให้เป็นปัจจุบันอยู่เสมอ 3 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการในการสอบคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งพนักงานเทศบาลให้ดำรงตำแหน่งสายงานผู้บริหารสำหรับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายบริหารงานคลัง และได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการในการคัดเลือกเพื่อแต่งตั้งพนักงานเทศบาลให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นสำหรับตำแหน่งผู้บริหารของเทศบาล ตำแหน่งรองปลัดเทศบาลระดับ 8 4. จัดปฐมนิเทศนักศึกษาฝึกงาน พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างที่บรรจุใหม่ ให้ได้รู้แนวทางในการปฏิบัติให้เป็นไปตามระบบระเบียบของเทศบาล 5. จัดอบรมการใช้เครื่องมือสื่อสารเบื้องต้นภายในองค์กร และเป็นวิทยากรร่วมในการบรรยายวิธีการใช้สื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบสารสนเทศและนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการทำงาน นอกเหนือจากงานในหน้าที่แล้ว ดิฉันยังมีส่วนร่วมในงานและกิจกรรมต่างๆของเทศบาล อาทิเช่น อยู่ฝ่ายปฏิคมและพิธีการในงานประเพณีลอยกระทง เป็นพิธีกรร่วมในการประกวดธิดาชัยนิตงานประเพณีตรุษจีน มีส่วนร่วมในกิจกรรมปลูกป่าเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เป็นส่วนหนึ่งที่เข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดงานแข่งขันกีฬาชุมชนสัมพันธ์ประจำปี 2556 ที่ผ่านมา วีดีทัศน์นี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในการทำงานของดิฉัน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อท่านได้รับชมแล้วจะพิจารณาให้ดิฉันเลื่อนระดับจากบุคลากร 3 เป็นบุคลากร 4 ขอบคุณค่ะ